นี่จับอยู่สายไฟ ตัวเล็กๆเองนกอะไรนกกระจิบป่ะ อ่าให้ดูต้นสาเกค่ะให้ดูต้นสาเก ได้ยินเสียงนกร้องอยู่จ้าให้ฟังเสียงนก ให้ฟังเสียงนกนะคะให้ฟังเสียงนก ขอบคุณนะคะขอบคุณสิบเอ็ดไลค์สิบเอ็ด love ขอบคุณห้าล้านดวงใจที่อยู่เป็นกำลังใจ ใครมีธุระก็ตามสะดวกนะคะมื้อนี้ประดมว่างประดมว่างมื้อนี้ ประดมว่างนั่งเฝ้าปลา <laughs> นั่งเฝ้าปลาไปก่อนแป๊บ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  ชมต้นสาเก อ่ะต้นสาเก ว่าว่านไปไหนไหมวันนี้ เหมือนฟ้าถามพ่อบ้านผมไม่ว่างแล้วกำลังจะไปข้างนอก <laughs> ไปข้างนอกคือไม่ว่าง ไม่มีค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีสุนัขแล้วครูมณี ไปริมบึงอ๋อจะไปตกปลาแล้วบอกพ่อบ้าน โชคดีนะคะโชคดีหมาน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 เด้อ Hello คุณภาษาอังกฤษ ปัตมา beautiful please thank you thank you hello hello ทักทายให้หน่อยคุณเก๋ประดมพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง Thank you นะ เออวินเออวิน ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เก๋ก็บอกได้ <laughs> ก็เห็นสปีกอยู่ดีเด้ <laughs> สวัสดีคนอินโด เพิ่นอยู่อินโดบอกคุณเหินฟ้า อ๋อ love from Indonesia thank you thank you thank you อินโดนีเซีย in Thailand in Thailand at Thailand อุบลราชธานี ประดมประดมบ้านประดมมีต้นทุนที่เขากินกับส้มตำไหมไม่มีเลยปุ้มปุ้ย มันสูญพันธุ์หมดแล้วจ้ะไม่มีเลย ที่จริงปลูกต้นทูนก็ก็ดีนะชอบอยู่มันสวยอยู่ถ้าปลูกประดับ แต่ว่าไม่มีเลยเคยมีแต่ว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ บ้านเกษตรหมู่เจ็ดมีสุนัขเยอะมาก อ๋อเขาเลี้ยงเยอะเหรอครูมณี คุณเก๋ไก่ จากเหินฟ้าจ้า หนูเพิ่งได้มาจากชาวบ้านเมื่อวาน เดี๋ยวหนูแบ่งให้ไปปลูกเด้อ จ้าปุ้มปุ้ย เดี๋ยวถ้าผ่านไปจะไปแวะเอา ต้องมีโอกาสได้อยู่หรอกจ้า ขอบคุณมากๆ รอให้รากลงดินก่อน อ้ามันมาอีกแล้วนกขนาดคนนั่งอยู่นี่มันก็จะมา อ่าดูทางนี้ดูนกดูนก ดูนกด้วยบัดตานี้ดูนกบัดนี้ นกเอี้ยงส่วนมากก็จะเป็นนกเอี้ยง